สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาพาทำตุ๊กตาหมีด้วยผ้าขนหนูกันนะคะ ก่อนอื่นก็แนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลยค่ะ อย่างแรกผ้าขนหนูหนึ่งผืนเป็นขนาดไซส์สำหรับเช็ดผมนะคะ อย่างที่สองหนังยางหนึ่งเส้นสำหรับทำคอของน้องหมี อย่างที่สาม ยางมัดผมสองเส้นสำหรับทำหูของน้องหมีค่ะ และอย่างที่สี่คือริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะใช้เป็นแบบสำเร็จหรือเป็นแบบอย่างนี้ที่เราจะทำเป็นโบเองก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าจะเลือกใช้แบบไหน และสุดท้ายเป็นหน้าตาของน้องหมีค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำน้องหมีกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราคลี่ผ้าอยู่บนพื้นที่เรียบบนโต๊ะหรือที่ไหนก็ได้ที่เรียบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับผ้า มาเศษหนึ่งส่วนสามนะคะของผ้า พับมาแล้ว ขั้นถัดมา เราก็จะม้วน ม้วนผ้านะคะ แต่ละขั้น ม้วนมาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ม้วนมา ข้อควรระวังนี่อย่างนี้นะคะ อาจจะคลาย เราอาจจะหาอะไรมาทับไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับข้างนะคะ กลับข้าง พลิกด้านหลัง มา เราจะทำขาของน้องหมีนะคะ โดยการบิดผ้า ผ้านี่ค่ะ อย่างนี้ บิดผ้าแล้ว บิดผ้าเรียบร้อยแล้ว เราจะหักผ้าตรงปลายตรงนี้นะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ อันนี้จะทำเป็นแขนของน้องหมี ของน้องหมี เราจะทำหัวโดยการที่เห็นไหมคะ ทำหัวโดยการ บิดผ้าตรงนี้ขึ้นมา ปึ๊บ ตอนแรกไม่ต้องตกใจนะคะ อาจจะยังไม่สวย แต่เราสามารถจัดได้ จัดทีหลังได้ค่ะ บิดออกมา อ่า บิดออกมาแล้ว ขั้นถัดมาใช้หนังยาง หนังยางรัด ทำเป็นคอหมีนะคะ นี่แบบนี้หนึ่งเส้น นี้ด้านข้างนะคะ รัด ทำเป็นคอของหมี แล้วเราก็จะจัด เนี่ยค่ะ จัด เห็นเป็นหน้าน้องหมีแล้ว จัดจัดจัด ทำหู โดยการใช้ หนังยางนี้ เห็นไหมคะหนังยางแบบนี้ รัด นี้ เราค่อยมาจับทีหลัง รัดไปก่อนหนังยางอีกเส้นหนึ่ง นี้นะคะรัด ไม่ต้องตกใจนะคะเราจัดได้จัดทีหลังได้ เห็นไหมคะจัด จัดหน้าน้องหมี จัดแขน โอเคค่ะ จัดได้เป็นที่ถูกใจแล้ว เราก็ ติดโบ คุณครูขอใช้เป็นโบสำเร็จรูปเลยนะคะ ที่สำคัญคือ ติด หน้าตา ของน้องหมีนะคะ นี้อ่ามีจมูกมีปากเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมีตาอีกสองข้าง มีตาข้างนึง จัดหน้าอีกสักหน่อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะตุ๊กตาหมีโดยผ้าขนหนู ค่ะ นี่ ตุ๊กตาหมีโดยผ้าขนหนูค่ะสามารถเอาเป็นของขวัญปีใหม่หรืองานสำคัญต่างๆก็ได้ค่ะสวยงามน่ารักทำง่ายๆ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวคราวหน้าจะมีแบบไหนเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะบ๊ายบาย